ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ เรากำลังจะไปที่ Galeries lafayette นะคะ ไปดูว่าที่นู่นน่ะมีอะไรบ้าง แล้วก็อิมาตั้งใจว่าจะไปซื้อกระเป๋า แล้วก็ไปช้อปปิ้งนิดหน่อยนะแต่วันนี้จะเดินทางด้วย metro สาย อะไรนะ สาย 14หรอ 14มาทุกคนอิมก็เพิ่งมาอิมก็ไม่รู้ <laughs> เออแต่ว่าอิมจะไปลูฟก่อนนะคะ ไปขึ้น metro กันไปเลย ถึงลูฟแล้วทุกคน นี่ เดี๋ยวแวะถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะอัพให้ดูว่ารูปเราที่ถ่ายออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้นะคะถ่ายรูปเสร็จแล้วมันไม่ค่อยสวยอะมันไม่ค่อยมีแดดทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ตอนหน้าร้อนนะแล้วก็ยังไม่ได้เข้า museum เลยเพราะว่ามันต้องจองเหมือนแบบ something ต้องจองตั๋วไว้ก่อนเดี๋ยวขอกลับไปทำ research กันนะ <laughs> เดินไป Galeries lafayette กันค่ะ ประมาณ 1.7 กิโลไป
Toppen utav toppen.
นี่ได้แล้วทุกคน คือว่าเดินผ่านแล้วเราก็เห็นว่ามันน่ากิน <laughs> ก็เลยซื้อเลย เพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้เดินกลับมาหรือเปล่า แต่ว่ารสชาติมันเยอะมากเลยอ่ะ นี่สั่งแบบสุ่มๆเพราะว่าเราแปลไม่ออกค่ะ จบ <laughs> ไป Galeries lafayette กัน เราก็เดินขึ้นมาชั้น 6 นะคะ แล้วก็เจอร้านอาหารเอเชียร้านนึง แล้วก็เลยแวะกินดูไม่รู้จะรสชาติเป็นไง โอเค ไปชิมกัน คือว่าเขาสูตรทุกคน ถือว่า
โอเคนะ
ใช้ได้นะคะ ใน ต่างบ้านต่างเมืองอย่างนี้ เพราะว่าเรากินอาหารฝรั่งเศสไม่เป็นนะคะ <laughs> ร้อน ขอไปกินก่อนนะ มาเล่าราคาอาหารให้ฟัง อูด้งที่อิมกินเนี่ย มันชามหนึ่งประมาณ 14 ดอลเอ้ย 14 ยูโร ไม่ใช่ 14 ดอล ก็ประมาณ500 บาท 500 บาทค่ะ ส่วนอีกชามนึงเป็นบิบิมบับก็ประมาณ 16 16 ก็คือประมาณ 600 ประมาณนั้นแหละ ตอนนี้นะคะเราก็เดินขึ้นมาข้างบน เป็นเหมือนแบบว่า terrace ไว้ชมวิว ประมาณนั้น เราจะไปถ่ายรูปกันค่ะ รูปที่ได้ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปที่ลองชอมช็อปใหญ่ เพราะว่าเหมือนใน Galeries lafayette มันเล็กอะไรอย่างเงี้ย อิมก็เลยหาช็อปใหญ่แล้วก็เดินไป แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแบบเจออะไรบ้างนะ ไป เดินต่อค่ะ ไป ได้แล้ว สองใบค่ะทุกคน รอบแรกและรอบสุดท้ายจบ <laughs> ตอนนี้นะคะ มันเป็นเวลาประมาณกี่โมงวะ
4 โมง
ตอนนี้นะคะประมาณ4 โมง 4 โมงแล้ว เราตั้งใจว่าวันนี้จะถ่ายรูปตอนกลางคืน ก็คือเดี๋ยวจะไปหอไอเฟลนะ ประมาณ5 โมง 5 โมงครึ่งก็มืดแล้วอะโอเค ไปดูกันว่าวิวตอนกลางคืนจะสวยแค่ไหน ตอนนี้นะคะ ถึงหอไอเฟลแล้ว แต่ว่ามันยังไม่มืดอะทุกคน เราก็คือนั่งรอไปก่อนนะ เราจะกลับมามืด เพื่อจะได้วิวถ่ายรูปที่สวยๆนะ ไปดูกันว่ารูปที่ได้เนี่ย จะเป็นยังไง ไปเลย ตอนนี้มืดแล้วนะคะ mission complete ทุกคนได้มาถ่ายหอไอเฟลตอนกลางคืนแล้วนะคะ แต่ว่าเราสงสัยว่าทำไมมันไม่เป็นสีเหลืองวะ หรืออาจจะแบบเกี่ยวกับฤดูหรือเปล่า อาจจะใช่ เราได้หอไอเฟลสีฟ้านะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวหน้าร้อนมาใหม่ เย้